หลายๆคนก็ไปจับจองลอตเตอรี่ได้ทันนะคะหลายๆคนก็ไปหาลอตเตอรี่ตรงนั้นตรงนี้ได้อันเนี้ยใครที่ซื้อเลขเจได้นะคะเจไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกแต่ถ้าใครซื้อได้ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
ขนาดนี้มาจุดธูปยังอั้นอีกเหรอเนี่ย แม่บอกแม่หนูขำแม่ว่ะ <laughs> ขนาดเจ๊หนีมาจุดธูปแล้วบอก e 685เนี่ย แม่แล้วก็ e 467น่ะหนูซื้อไม่ได้ นี่ขนาดฉันหนีมาจุดธูปแล้วนะบอกยังหาซื้อไม่ได้อีกเหรอคะเนี่ย โอ้ตายแล้วฉันทำอะไรก็ไม่ดีเลยตอนนี้อั้นไปหมด <laughs> โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ <laughs> บอกแม่เลิกเล่นเลยครับวันนี้โอ้ยขนาดเจ๊จิหนูหนีมาจุดธูปเลยนะเลขธูปยังอั้นอีกเหรอคะเนี่ยอั้นอยู่แล้วมัน89มันเป็นเลขอั้นทุกงวดมันเป็นเลขดังทุกงวดอยู่แล้ว สวัสดี 108,000 ท่านนะคะว้ายว้ายว้าย โอ้ยแป๊บหนึ่งขอทำใจก่อนขอทำใจก่อน โอ้ขอทำใจก่อนแม่ขา อุ้ยขอทำใจก่อน ขอดูตัวสุดท้ายคนเดียวก่อนได้ไหม โอ้แม่แชร์ขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ขาขอบพระคุณที่แชร์นะคะ โอเคสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่าน หนูขอลุ้นคนเดียวก่อนได้ไหม ไม่คือมัน89มันเป็นเลขที่อั้นทุกงวดอยู่แล้ว สวัสดีนะคะสวัสดี 110,000 ท่านใครเข้ามาแล้วเจ๊ฝากแชร์หน่อยนะเพจหน้าอ่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่แชร์ลำพังถ้าเจ๊ไลฟ์สดเนี่ยมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนว่าเพจมันโดนปิดกั้นไปนะคะกูต้องกราบขอบพระคุณมากแค่บอกว่าอีเจ๊บอก มันโผล่หัวมาเนี่ย ฉันก็รู้แล้วแหละว่ามันอั้น แล้วจะให้ฉันทำยังไง ฉันหนีมาแล้วนะ ฉันอุตส่าห์หนีมาเลยหนีเลขที่ฉันให้ไปเนี่ยหวังว่ามันจะมาจุดธูปเนี่ย หวังว่าซื้อได้หาที่ซื้อได้ ขนาดนี้มาจุดธูปแล้วบอกโผล่หัวมา2ตัว89ยังอั้นอีกเหรอคะเนี่ย ว่าตายแล้ว <laughs> โอ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยฉันทำอะไรมันก็อั้นไปหมดเลยเนาะฉันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนใช่ไหมเนี่ย นี่ เจ๊อะซื้อไว้นานแล้วอันนี้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะไม่อย่าซีเรียสมากเจ๊อะซื้อไว้ตั้งแต่ วันที่รถชนตูดโดนรถชนตูดอันนี้มันดังมากเลยนะเชื่อไหมขอบแล้วก็ไปลงแบบขอบคุณลอตเตอรี่รายใหญ่แม่จำเนียนนะคะที่เอาบอกว่าเอาทะเบียนรถเจ๊ฟองเบียร์ไปลงเพราะว่าตอนนั้นมันดังจริงไง ดังแล้วออกคุ้งออกข่าวเวอร์วังอลังการไปหมดเลยอ่ะอันนั้นยอมรับเลยว่าทะเบียนรถที่โดนชนตูดมันดังไหนละ89อ่ะ ใครขโมยไปแล้วอ่ะ ว้าย ฉันอุตส่าห์หนีมาจุดธูปแล้วก็ยังตามมาอั้นฉันเนาะ นี่ขนาดหัวโผล่ก็อั้นแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยมันเป็นจริงมันเป็นจริงว่าเดี๋ยวมันเป็นอะไรกับฉัน โอ้ยมันเป็นจริงเลยพี่น้องครับมันเป็นจริงนะมันไม่รู้มันเป็นอะไรนะอ่ะแล้ว8889นะมันไปไหนใครมันขโมยไป มันมีคนขโมยเห็นไหมแป๊บแม่นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนูว่าหนูซื้อนะซื้อเยอะมากเลยอะ ลอตเตอรี่หายโดนจุ๊บไปแล้วล่าสุด นี่ไม่ใช่ อันนี้อีออนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ว้ายเจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ห้ามเบิ้ลเหรอคะ นี้ได้มาอยู่นะได้มาอยู่ได้89มาอยู่นะอุ้ยฉันซื้อลอตเตอรี่นะ เออเห็นไหมเห็นไหมได้มาอยู่นะ <laughs> ได้มาอยู่นะ89นะแล้วก็88แค่นั้นแหละอันนี้ตามลอตเตอรี่อันนี้ทุกคนไม่ต้องตามเจก็ได้นะถ้าไม่ชอบนะอันนี้88อุ้ย88 89เลยรวดเลยนะ88 89เลยก็คืออันนี้เป็นเลขที่เจ๊โดนชนตูดเป็นข่าวดังข่าวใหญ่เลยแหละที่โดนชนตูด กลางสี่แยกไฟแดงเลยนะคะบางคนบอกอยากได้เลขคู่กรณีค่ะเจ๊คู่กรณีเจ๊เป็นรถอะไรเป็นรถขุบค่ะเป็นรถไถนานะคะเป็นรถชาวบ้านไม่มีทะเบียนรถค่ะเป็นรถเพื่อการเกษตร โอ้ my god โอ้ my god แป๊บหนึ่งนะขอถ่ายรูปเลขธูปก่อนอ่ะ มีใครทายถูกไหม คิดว่ามีใครทายถูกไหม เลขธูปอะไร มันอั้นอะอะไรก็ซื้อไม่ได้อะ ล่าสุดโดนวูบ ล่าสุดวูบไปแล้ว อ่ะ ต้องขออภัยนะเพราะว่าธูปอะเจ๊ไม่ได้จุดล่วงหน้าแล้วจุดสดๆเลยนะคะ เราจุดสดๆเราไม่ได้มีการเตรียมการใดๆทั้งสิ้นเราจุดสดๆเลย อุ้ยตายแล้วขออนุญาตนะคะคุณแม่ โอ้ย สวัสดี 117,000นะคะ โอ้ย แป๊บเนอะแป๊บเนอะแม่เอ๋ยอ่ะมีใครทายถูกไหมคิดว่าอ่ะเลขธูปอะไร อ่ะ ดูจะดูซิมีใครทายถูกไหม ไม่ใช่ อย่าอั้นนะสองตัวท้ายอ่ะ อันบนนะ89มันอั้นแต่ข้างล่างอ่ะไม่อั้น หาซื้อได้อยู่เลขไม่ดังก็ไม่ใช่ไม่อั้น ซื้อลอตเตอรี่ไม่อั้นนะคะ เออ แต่ใบละ100 กว่าบาทนี่ก็ไปตรวจสอบกันเอาเอง เออเนาะ มีใครทายถูกไหม มีใครทายถูกไหม คุณแม่มีใครทายถูกไหม สักครู่นะเดี๋ยวหนูให้แคปอ่ะแม่พิมพ์พร้อมเลยแคปแล้วไปแล้วจะไปแล้ว ออกอะไรนะคะตัวเจ๊เองก็ไม่สามารถรู้ได้บางคนนะคะออกข่าวผิดผิดเพี้ยนบอกว่าเจ๊นะคะเป็นคนของกองสลากเป็นคนวงในเป็นคนนั่นเป็นคนนี่นะคะต้องกราบแจ้งด้วยนะคะดิฉันไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คุณกล่าวหานะคะบอกทำเป็นขบวนการทำเป็นต่างๆนานานะคะถ้ามีหลักฐานรบกวนนำมาแจ้งด้วยว่าเจ๊เป็นคนของกองสลากนะคะรู้กับกองสลากอันนี้ต้องขออนุญาตแจ้งเราไม่ได้รู้นะคะถ้าหนูรู้ขนาดนั้นนะคะหนูคงไม่มานั่งไลฟ์สดนะคะไม่คงไม่ปล่อยให้พ่อให้แม่ทำไร่ทำนาอยู่หรอกนะคะคงจะสุขสบายกันไปตั้งนานแล้วนะคะก็คงหนูก็เหมือนกับทุกคนแหละชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงลาภเหมือนกันไม่ได้เป็นคนพิเศษไม่ได้เป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นะคะ โอเคนะคุณแม่ สวัสดี 120,000 ท่านพูดไม่เป็นเลยคนดูเป็นแสนแล้วไม่รู้จะพูดไง <laughs> สวัสดีนะคะ 120,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วเนาะอ่ะใครยังไม่แชร์แชร์ให้หน่อยเนาะคุณแม่ขา อ่ะโอเค เดี๋ยวหนูรอแอดมินลงเลขก่อนนะคะ เอางี้ก่อนเอาใบสูตรก่อน เมื่อใด เวรกรรมอะไรกูก็ไม่รู้เนี่ย อุตส่าห์หนีมาจุดธูปแล้วก็ยังตามมาอั้นอีกแล้ว <laughs> นึกแล้วก็ ตลกตัวเองนะนึก <laughs> มันตลกตัวเองอะคุณแม่ขนาดหนูหนีมาจุดธูปแล้วนะกะว่ามันคงจะเลขให้มันจุดให้มันเลขห่างๆหน่อยเนาะให้มันไปไกลหูไกลตาเขาหน่อย <laughs> ให้มันเป็นเลขที่มันไม่หาซื้อได้ง่ายๆให้มันเป็นเลขที่มันแบบ ไอ้นี่หน่อยได้มาเป็นเลข <laughs> โอ้ย ฉันก็งงเหมือนกันฉันอุตส่าห์หนีเขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้นะ ฉันอุตส่าห์หนีมาแล้วนะหนีมาจุดธูปแล้วนะกะว่าจะได้ให้มันได้เลขแปลกๆหน่อย อ่ะโอเคแบตจะหมดแล้วค่ะรอแคปอ่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ แบตจะหมดแล้วอ่ะโอเคได้ค่ะคุณแม่ไม่มีปัญหาค่ะคุณแม่จ๋า capture ค่ะ ด่วนที่สุดใน3โลกเลยค่ะ capture ค่ะคุณแม่จ๋าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เจให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นนะคะสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะพรุ่งนี้แม่ค้าเขาอาจจะขายไม่หมดนะคะรบกวนไปอุดหนุนเลขนี้ด้วยนะคะคุณแม่ขา
ขอบพระคุณมากค่ะ โอเคค่ะโอเคนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแนวทางในการซื้อนะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรทุกคนค่ะเจ๊ตัวเจ๊เองเจ๊ก็จุดไปนะคะไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนอนแล้วแต่ชอบชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะใบละ80 บาทนะคะสาธุ80นะคะโอเคค่ะ อ่ะ <laughs> ตกใจแล้วฉันหนีเสือปะจระเข้อ่ะทุกคนนี้เป็นใบสูตรนะใครตามชอบตามไม่ชอบตามผ่านโอ้ยอ่ะโอเค อันแล้วค่ะแม่ว้ายเวอร์วังอลังการฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยเธอ สองงวดอ่ะจริงๆแล้วสองตัวเนี่ย ไอเนี้ย85685มันอั้นไปที่มันอั้นเวอร์วังอลังการให้แค่นี้แหละ ถ้าชอบตามก็ผ่านไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ตามบอกชอบก็ผ่านไม่ชอบก็ผ่านรอเล่น ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ467หลายๆคนบอกอุ้ย467คือที่ไหนอันนี้เจ๊ปล่อยไปตั้งแต่วันที่26แล้วเนาะปล่อยนานแล้วนะ467อ่ะ โอเคนะ467จริงๆแล้วจะบอกว่า467เนี่ยหาซื้อได้ แต่อี685เนี่ยเลขหนูเองเจ๊ยังหาซื้อไม่ได้ได้มาอยู่ ไม่ใช่ฮะแอนยัดไส้กูดีกว่า <laughs> ได้มา2ใบ467อ่ะ นะฮะ467แล้วก็967ชอบงวดนี้3ตัวให้2หางก็คือ467กับ685แค่นั้นเองแต่ชอบสุดๆเลยคือ685ชอบสุดๆเลยนะคุณแม่ฟังหนูก่อนอย่าเพิ่งด่าหนูฟังก่อน467อันนี้ชอบลองๆแต่ชอบสุดๆเลยคือ685เนี่ยแหละ แม่เก็บเรียบอั้นไม่ไหวแล้วโอ้เลิศ เอาไว้งวดหน้ากันแล้วกันทุกคนเออ ก็ไม่รู้เนาะจะหมุนยังไงเดี๋ยวต้องไปหมุนเองหรือเปล่าหรือยังไง เราก็ไม่รู้อ่ะบางคนก็อยากเอาจริงนะ พูดตรงๆเลย อันตั้งแต่แม่ยังไม่ให้ค่ะโอ้ตายแล้ว เขาสัมผัสได้ใช่ไหม สงสัยเขาแบบ เขาถอดจิตมาดูฉันแน่เลยเวลาฉันทำคิดเลขเองอยู่บ้านอยากจะบอกว่าเอา420,000พอแคปเลขธูปปุ๊บหายไปในพริบตาเลยนะคะเหมือนเป่าเค้กเลยอะเป่า หายเลย ก็อยากจะบอกว่า หลายๆคนอันนี้ต้องขอพูดนะหลายๆคนอยากให้ออก หลายๆคนก็ไม่อยากให้ออกเพราะว่าหาซื้อไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ผลประโยชน์ นะคะ ก็หลายๆคนอยากได้ หลายๆคนซื้อได้เขาก็อยากถูกหลายๆคนก็ซื้อไม่ได้เขาก็ไม่อยากให้มันออก